สวัสดีครับ ผม somshine jaikham ผู้นำรุ่นที่ เก้า ในวิดีโอนี้ครับก็จะมาพูดถึง เจ็ด ขั้นตอนการตั้งเป้าหมายชีวิต ของเดล คาร์เนกี้ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้เห็นภาพที่ชัดเจน ว่าภายใน สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี เราจะเป็นอะไร สมมติว่าตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปี เข้าไปทำงานที่กรุงเทพ เป็นลูกน้องเป็นคนงาน สาม ปี พอครบ สาม ปี เราจะต้องเป็นหัวหน้าคนงานให้ได้ ครบ ห้า ปี เราต้องเป็นผู้จัดการ ครบ สิบ ปี เราต้องเป็น จี เอ็ม ผู้บริหารสูงสุด หาประสบการณ์จากการเป็น จี เอ็ม สิบ ปี ทำงานครบ ยี่สิบ ปี เรามีประสบการณ์มาก ก็ลาออกมาทำธุรกิจของตัวเอง ตั้งบริษัทเอง เราก็จะรวยและประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ สอง ต้องมีขนาดของเป้าหมาย ต้องไม่เล็กเกินไป เพราะจะทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้า ต้องไม่ใหญ่เกินไป เพราะจะทำให้เราทำไม่ได้ เป้าหมายที่ดีต้องใหญ่มากๆ ใหญ่จนเกือบเอื้อมไม่ถึง สูตรในการตั้งเป้าหมายที่ถูกต้องคือความสามารถในการหาเงินปัจจุบัน คูณกับความสามารถที่เพิ่มขึ้น ความสามารถที่เพิ่มขึ้นเกิดจากการที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จะทำให้เรามีขีดความสามารถที่เพิ่มขึ้น สาม ต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างขนาดกับระยะเวลา คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเรื่องการตั้งเป้าหมายชีวิต กำหนดขนาดของเป้าหมายกับระยะเวลาไม่สมดุล ทำให้เป้าหมายไม่ประสบความสำเร็จ ปัญหาเกิดจากสองสาเหตุ หนึ่ง ตั้งเป้าหมายใหญ่ แต่ใช้เวลาน้อยเกินไป เมื่อถึงเวลาเป้าหมายไม่เสร็จ ทำไม่ทัน สอง ตั้งเป้าหมายเล็ก แต่ใช้เวลามากเกินไป สมมติว่าจะมีเงินหนึ่งล้านในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เมื่อถึงเวลา ยี่สิบ ปี เรามีเงินหนึ่งล้าน แต่เวลาที่เสียไป ยี่สิบ ปี กับเงินหนึ่งล้านที่ได้มา มันไม่คุ้มค่า เสียเวลาไปเยอะ แต่ประโยชน์ที่ได้มามันน้อย สี่ ต้องประกาศให้โลกรู้ เมื่อตั้งเป้าหมายแล้ว ต้องประกาศให้โลกรู้ ถามว่ามันเป็นเป้าหมายของเรา แล้วทำไมต้องประกาศให้โลกรู้ มันเป็นการกดดันตัวเอง ไม่ให้หยุด ไม่ให้เลิกกลางคัน ก่อนที่เป้าหมายจะเสร็จ เมื่อเราประกาศให้คนทั้งโลกรู้ เราต้องทำให้ได้ ไม่ว่าจะเหนื่อย ก็หยุดไม่ได้ เลิกไม่ได้ ยอมแพ้ไม่ได้ ทำทุกอย่างที่เราพูดให้สำเร็จ ประกาศเป้าหมายออกไป ต้องทำให้ได้ ห้า หาวิธีปฏิบัติ เมื่อตั้งเป้าหมายแล้ว มีขนาดของเป้าหมายชัดเจน มีระยะเวลาชัดเจน ต่อไปต้องหาวิธีการที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย มีวิธีการใดบ้างที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายได้เร็ว ให้เลือกวิธีนั้น หก ลงมือทำทันที เมื่อได้วิธีการที่จะพาเราไปสู่เป้าหมาย ให้ลงมือทำทันที ที่สำคัญคือต้องทำเดี๋ยวนี้ เจ็ด อย่าหยุดโดยเด็ดขาด เมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้ว กำหนดระยะเวลาแล้ว หาวิธีการแล้ว ลงมือทำ ต่อไปก็คือต้องปฏิญาณกับตัวเอง จะสู้สุดฤทธิ์ ไม่มีคำว่ายอมแพ้ สัญญากับตัวเอง ไม่สำเร็จ ไม่เลิก คำถามคือถ้าไม่สำเร็จ ไม่เลิก เรามีทางออกอื่นไหม ไม่มีครับ มีแค่ทางเดียว คือชีวิตจะต้องร่ำรวย และประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เท่านั้น เดล คาร์เนกี้บอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณทำได้เจ็ดข้อนี้ ชีวิตร่ำรวยและประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอน คนบนโลกใบนี้แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม หนึ่ง คนทั่วไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต มีชีวิตที่ยากจนล้มเหลว สอง คนส่วนน้อยของโลก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต มีชีวิตที่ร่ำรวย โด่งดัง มีชื่อเสียง เคยสงสัยไหมครับว่าคนทั้งหมดอยู่บนโลกเดียวกัน มีทุกอย่างเหมือนกัน ทำไมคนกลุ่มหนึ่งถึงมีชีวิตที่ยากจน ล้มเหลว แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งถึงประสบความสำเร็จร่ำรวย ในเมื่อทุกคนเกิดมาบนโลกเดียวกัน น่าจะประสบความสำเร็จร่ำรวยเหมือนกัน แต่ความเป็นจริงมีคนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ จากการวิเคราะห์วิจัย ผลลัพธ์ที่ออกมา คนจนคนที่ล้มเหลว มีนิสัยเหมือนกันก็คือชอบผัดวันประกันพรุ่ง ทุกครั้งที่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต เขาจะบอกว่าเดี๋ยวก่อน อยากรวย อยากประสบความสำเร็จ อยากมีชีวิตที่ดี วิธีการง่ายมากครับ เลิกพูดคำว่าเดี๋ยวก่อน แล้วให้เปลี่ยน พูดคำว่าทำทันที ทำเดี๋ยวนี้ แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้น ในวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ